สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือเรื่องราวความรักทั่วไปในทุกสถานะสำหรับราศีมีนนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองพันยี่สิบห้า สำหรับวันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะแนบให้ใต้คลิปนะ ถ้าท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ กับอาจารย์ซันก็ติดต่อแอดมินที่ ไลน์ แอดสอบถามโปรแกรมสอบถามค่าครูได้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมายนะคะขอบคุณที่ support channel เราเรื่อยมาอ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานหลักก่อน แล้วเราก็จะเริ่มต้นจากความรักคู่ที่เป็นประเด็นนะคะ คนโสด คนคุยไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ปิดท้ายนะคะ คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ขอทราบพลังงานความรักราศีมีนค่ะ เดือนเมษายน อ่า brother and sister อันนี้ความรักอาจจะมาจากคนใกล้ตัวได้นะคะ หรือว่าความรักอาจจะมาจากจริงๆแล้วจากคนใกล้ตัวหมดเลยนะ ทั้ง best friends ทั้ง sis brothers and sister หรือคุณจะได้คู่รักที่ พัฒนาหรือว่าเริ่มต้นความสัมพันธ์จากการเป็นเพื่อน หรือว่ากัลยาณมิตรจะนำพาโชคลาภทางความรักมาให้ หรือหลายๆท่านอาจจะมีการเปลี่ยนสถานะนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากความรักของเอ่อคู่ที่เป็นประเด็นก่อนนะคะ ขอทราบความรักคู่ที่เป็นประเด็นนะคะ ราศีมีนค่ะ ความรักของคู่ที่เป็นประเด็นนะคะ ราศีมีน จริงๆแล้วความรู้สึกระหว่างคุณกับเขาหรือชะตามันยังมันยังลิงก์กันอยู่นะ มันยังผูกพันกันอยู่นะ ต้องบอกว่าเดือนนี้เขาพยายามต่อสู้กับความรู้สึกตัวเขาเองมากเลยนะ มากพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ เพราะใจเขาอะอยากกลับมา แต่ก็กลัวว่ากลับมาแล้วอะ ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิม กลัวว่ากลับมาแล้วอะคุณอาจจะไม่รับเขาไม่ตอบรับเขาเข้าไปในชีวิตเหมือนเดิมนะคะ แต่มีเกณฑ์การวนเวียนกลับมาแน่นอนด้วยโชคชะตา คนคนนี้คุณอาจจะได้กลับมาเจออีกครั้งหนึ่งด้วยความบังเอิญหรือมีเหตุให้ต้องพูดคุยกัน แต่อย่างที่บอกอะสถานะมันจะกลายเป็นเหมือนกัลยาณมิตรซะส่วนใหญ่นะคะ คือคุยได้พูดได้นะคะ อาจจะมีปัญหา justice เกี่ยวเรื่องเกี่ยวเนื่องกับเรื่องกฎหมายนะคะ ก็อาจจะเป็นคู่สามีภรรยานะคะเพิ่งหย่าร้าง อาจจะต้องคุยกันเรื่องลูกเรื่องทรัพย์สินต่างๆ ที่มันมีเหตุจะต้องพูดคุยกันอยู่ หรือว่าอาจจะเป็นคู่ที่มี commitment นะคะ แต่พอแยกกันไป commitment หมายถึงเอ่อเตรียมตั้งหลักปักฐาน เตรียมที่จะมั่นหมาย แต่ว่ามีเหตุให้ต้องเป็นประเด็นแล้วก็ห่างกันไปนะคะ มันก็อาจจะมีเกณฑ์การจะต้องกลับมาทำข้อตกลงใหม่อะไรพวกนี้นะคะ มันเลยอาจจะมีการกลับมาพูดคุยกันในลักษณะเหมือนเป็นเพื่อนเสียมากกว่านะ หรือตัวเขาอาจจะกลับมาเนียนๆในลักษณะขอเป็นเพื่อนก่อนเพื่อดูท่าที แล้วก็มีความหวังว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้กลับมาเหมือนเดิมได้ ปลายทางนะคะเป็นสี่ดาบนะ งานนี้คงต้องคิดหนักหน่อยนะคะ ใช้ความรู้สึกเยอะๆหน่อย หรือว่าอาจจะต้องดูพฤติกรรมเขาไปนานๆหน่อยไพ่บอกว่าถ้าเกิดว่ากลับมาแล้วคุณรู้สึกไม่สบายใจอ่ะให้เก็บเขาไว้เป็นเหมือนเพื่อนไปก่อน ยังไม่จำเป็นต้องเร่งร้อน เพราะความสัมพันธ์มันจะอยู่ในช่วงของความไม่ชัดเจนอยู่ประมาณ สี่ เดือนนะคะ แต่ตัวคุณน่ะพลังงานมันเป็น temperance กับ strength หมายความว่าจริงๆแล้วคุณก็อยู่ได้โดยที่ไม่มีเขานะ คือไม่จำเป็นต้องมีเขาเข้ามาในชีวิตก็ได้อะความรักครั้งนี้มันคือ justice เนาะ มันรู้สึกเหมือนเป็น karma relationship มากกว่า คุณอาจจะตัดสินใจปล่อยวาง โอเค อาจจะเป็นแค่เพื่อนกันตลอดไป แต่ว่าอาจจะไม่ได้กลับเอาเขาเข้ามาในชีวิตอีกแล้วนั่นเองนะคะ เพราะตัวคุณเองก็เตรียมตั้งต้นเริ่มต้น episode ใหม่นะคะ เติมเตรียมตั้งต้นเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นมากกว่า เหตุการณ์อาจจะสับกันได้ vice versa นะคะ เกี่ยวเนื่องกับชะตาที่ยังผูกพัน เกี่ยวเนื่องการกลับมาแล้วอาจจะเปลี่ยนสถานะเป็นกัลยาณมิตร เกี่ยวเนื่องกับชาวราศีตุล เกี่ยวเนื่องกับคนที่อยู่ไกลกัน คนแดนไกลและราศีสิงห์อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คนโสดกันบ้าง คนโสดราศีมีนเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ขอทราบพลังงานความรักคนโสดราศีมีนนะ คนโสดราศีมีนค่ะ แหมคนโสดเดือนนี้อาจจะมีเรื่องยุ่งๆหลายอย่างนะ อาจจะไม่มีเวลาคิดเรื่องความรักก็ได้นะคะ หรือจริงๆแล้วอ่ะ มันจะมีคนที่กลับเข้ามาแล้วอาจจะทำให้คุณบล็อกเขานะคะ หรืออาจจะไม่ถูกใจแล้วก็เลยบล็อกบล็อกฉ่ำเลยนะ สำหรับราศีมีนนะ อืม ดูสิ The Devil คู่กับ The Lover มันมีนัยยะสำคัญยังไง มีนัยยะสำคัญตรงที่คนที่คุณไม่อยากจะให้กลับมาคนโสดนะคะ คนที่คุณไม่อยากจะให้กลับมา เขาอาจจะกลับมาแล้วคุณก็คงจะบล็อกเขา นั่นคือ The Devil ส่วน The Lover คือคนที่คุณถูกใจอ่ะ มีเกณฑ์จะเข้ามา แต่ว่าอาจจะเป็นช่วงหลังเดือนเมษายนนะคะ เพราะว่าไพ่เกิดทีหลังนะคะ ดังนั้นในเดือนเมษายนเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์การบล็อกคนที่ไม่ถูกใจ บล็อกคนที่ไม่ใช่ออกไปนะคะใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองมีความสุขไปสักระยะหนึ่ง พอหลังเดือนเมษาพลังงาน The Lover มันเข้ามา หลังเดือนเมษามีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เจอเนื้อคู่รักแท้ที่คุณเฝ้ารอนะคะ In the near future เป็นสามเหรียญเนาะ เนื้อคู่หนนี้อาจจะมาจากคนใกล้ตัว หรืออาจจะเริ่มจากการเป็นเพื่อนที่ดี เพื่อนที่เห็นอกเห็นใจ หรือเขาอาจจะเข้ามาในเชิงให้ความช่วยเหลือ จนทำให้คุณรู้สึกประทับใจในตัวเขาหรือเธอคนนี้มากๆเลยนะคะ เนื้อคู่ของคุณเป็น The Lover นะ ก็ค่อนข้างที่จะคลั่งรักแหละนะ เป็นคนรัก เป็นคนชอบตามใจ ชอบเอาอกเอาใจนะคะ แต่เพียงแต่ว่าหนนี้เนื้อคู่ของคุณอาจจะไม่ได้ตรงสเปค หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม อาจจะในเรื่องของรูปร่างหน้าตา เชื้อชาติศาสนา สัญชาติอะไรแบบนี้นะคะเช่น คุณชอบคนไทยแต่อาจจะได้ชาวต่างชาติ ชอบต่างชาติโซนนี้แต่อาจจะไปได้อีกโซนหนึ่งเป็นประมาณนี้นะคะ ชอบโซนเอเชียแต่อาจจะได้เป็นโซนยุโรปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเปิดใจเนี่ยพลังงานด้านหลังสำรับมันออกมาบอกว่ามันจะเป็นความรักที่เข้าอกเข้าใจแล้วก็เป็นความรักแบบสามเหรียญเป็นทีมเวิร์กที่ดี เป็นความรักที่สบายใจก็มีโอกาสที่จะแต่งงานกันได้ในภายภาคหน้าแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้มีคนคุยมาก่อนคุณจะเจอคนสองคนเข้ามาในชีวิตนะคะ มีตัวจริงกับตัวหลอก คนหนึ่งก็คลั่งรักดูหวือหวานะคะ แต่สักพักหนึ่งฟีบ <laughs> สักพักหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรอะหมดโปรนะคะ The Devil หมดโปรก็เงียบหายไป มันจะกลายเป็น toxic ถ้าเกิดเจอคนลักษณะรักเร็วนะคะ รุนแรงดูผิดปกติ บล็อกไปเลยก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวคุณจะเสียเวลา เสร็จแล้วก็อดทนรอ The Lover ของคุณจะเป็นความรักที่ดีละมุนละไมดีต่อใจมากกว่านี้นะคะ แล้วก็คุณจะมีความสุขกับความรักครั้งนี้ ถ้าคุณได้เจอเจอเขาหรือเธอคนนี้นะคะ อืม เรื่องของอายุอานามของคู่แท้ของคุณคนนี้อาจจะแตกต่างจากที่คุณคิดนะคะ คือจะแตกต่างออกไปจากที่คุณคิด แต่มันเป็นความรักแท้ที่ดีที่ทำให้คุณมีความสุข แล้วก็มีความสบายใจในท้ายที่สุด เกี่ยวเนื่องกับมีเกณฑ์การจะต้องบล็อกคนที่ไม่ถูกใจนะคะ หรือบล็อกคนที่ทำให้คุณรู้สึกแย่และกลับมาอีกครั้งออกจากชีวิต เกี่ยวเนื่องกับรักแท้ที่จะเข้ามาในช่วงหลังเดือนเมษายน เกี่ยวเนื่องกับชาวราศีมังกร เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุลมนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรบ้าง ขอทราบพลังงานคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีมีนค่ะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชัดไม่ชัดไม่รู้แต่คุณมีความรู้สึกว่าถ้าปล่อยให้คุณรอคุณก็พร้อมที่จะไปต่อแล้วนะคือก็จะไม่รอแล้วแหละไพ่เดทขึ้นแต่ไพ่เดทอะมันคือการ transform มันคือการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วไพ่ก็ออกมาค่อนข้างที่จะดีด้วยนะคะ คิดว่ามีเกณฑ์การเปลี่ยนสถานะจริงๆแล้วคุณและเขาอาจจะห่างกันแล้วก็ไม่ได้คุยคุณอาจจะเว้นระยะแล้วแล้วเขาอะรู้สึกตัวได้ว่าพอไม่มีคุณอยู่แล้วมันเงียบเหงา นะพอไม่มีคุณอยู่แล้วเฮ้ยมันเหมือนขาดอะไรไปจริงๆนะคะคืออาจจะเป็นจิตวิทยาหรืออะไรก็ได้อะพอคุณเลิกคุยกับเขากลายเป็นว่าเขาจะเป็นฝ่ายมาตามคุณนะจะมาขอชัดเจนกับคุณนะคะ ไพ่ออกมาบอกว่าจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนเพราะคุณทั้งคู่อาจจะห่างไปคุณอาจจะเลิกคุยกับเขาไปสักระยะแล้วเขารู้สึกได้แล้วว่าเอ้ย อืมเขาอยากที่จะมีคุณเขาอยากที่จะไปต่อนะคะดังนั้นมีความเป็นไปได้ว่าเดือนเมษายนนี้เขาจะ กลับเข้ามาอีกครั้งนะคะแล้วก็จะชัดเจนกับคุณนะชัดเจนในระดับที่คุณรู้สึกโอเคให้อภัยได้ไปได้ไปกันต่อได้แต่เพียงแต่ว่าไพ่เลือกอะไพ่สามไม้เท้ามันอยู่ที่ฝั่งคุณด้วยนั่นหมายความว่าคุณอาจจะไม่ได้คุยกับเขาคนเดียวนะคะดังนั้นการกลับมาของเขาคุณเขาก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุณอาจจะต้องตัดสินใจเลือกว่าจะไปต่อหรือเปล่าในปลายทางข้างหน้าเป็นหกไม้เท้าไม่ว่าคุณจะเลือกอะไร Universe จะสนับสนุนคุณในทุกทางถ้าคุณเลือกคนที่ใช่ไปต่อได้แน่นอนนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเลือกคนที่ไม่ใช่ Universe จะตัดออกแล้วก็จะเอาคนที่ใช่ใส่มือมาแทนนะโอเคไหมนะเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีพิจิกเกี่ยวเนื่องกับการเปลี่ยนแปลงสถานะที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคนที่ไม่ชัดเจนนะคะในช่วงเดือนเมษายนเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เอ่อทีนี้ถ้าท่านใดบอกว่าชัดเจนแล้วล่ะทุกอย่างดีขึ้นแล้วเดี๋ยวเราก็มาดูกันที่คนมีคู่ก็ได้แต่ว่าสถานการณ์ไม่ชัดเจนโดยรวมมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะแต่ถ้าท่านใดลักษณะคุยกันแบบมามาหายหายคนนี้เขาก็จะเริ่มคุยกับคุณแบบซีเรียสมากยิ่งขึ้นนะคะอาจจะขอเปลี่ยนสถานะนะคะจากตอนแรกบอกขอคบเป็นเพื่อนอาจจะเออขอจริงจังขอชัดเจนมากกว่านี้นะคะแต่มันก็ต้องดูกันยาวๆนะคะไพ่บอกว่าให้ดูกันยาวๆแล้วก็ให้ตัดสินใจเลือกด้วยเช่นเดียวกันนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นราศีมีนกันบ้างนะคะ ขอทราบพลังงานคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นราศีมีนค่ะ คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นราศีมีนนะ แหมมีอะไรช่วงนี้ถ้าไม่สบายใจขอให้พูดกันตรงๆนะคะอ่าไพ่สื่อสารที่ฝั่งเขาก็ค่อนข้างที่จะดีนะ อืม ในเดือนนี้ถ้ามีอะไรไม่สบายใจนะโดยเฉพาะเรื่องแผนการสร้างครอบครัวนะสามเหรียญเรื่องแผนการสร้างครอบครัวการแต่งงานนะคะ จะมีการพูดจากันได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะอะไรที่ไม่สบายใจนะหรือทำให้คุณรู้สึกสงสัยถามเขาได้เลยนะในเดือนนี้จะมีการพูดคุยกันถึงรายละเอียดในเรื่องของการสร้างครอบครัวการใช้ชีวิตการแต่งงานเนี่ยมันจะมีการพูดคุยเกิดขึ้นมันเป็นแพลนในระยะยาวแต่ว่าคุณทั้งคู่ในทุกๆเดือนมันอาจจะมีการพูดเรื่องนี้บ้างเดือนละนิดเดือนละหน่อยนะคะเดือนเมษายนก็เป็นอีกเดือนที่อาจจะมีการพูดคุยถึงเรื่องอนาคตนิดหน่อยๆแล้วก็มองหาช่องทางดูความเป็นไปได้นะคะในอนาคตนะเช่นแต่งแล้วจะไปอยู่ที่ไหนจะซื้อบ้านอยู่ตรงไหนอยู่ฝั่งไหนนะคะจะเริ่มต้นยังไงประมาณนี้เป็นเดือนแห่งการปรึกษาหารือค่ะนะคะเป็นเดือนที่คุณและเขาเนี่ยเหมือนกับพูดคุยให้คำปรึกษาเหมือนเป็นคนในครอบครัวกันอะเหมือนเพื่อนเหมือนพี่เหมือนน้องอะนะสำหรับเดือนนี้นะคะปลายทางความรักมันยังอยู่ตรงนั้นนะคะดังนั้นไปต่อได้แบบสบายใจแต่เพียงแต่ว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ก็อีกเดือนนึงแหละที่การสื่อสารดีนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าแปดดาบถ้ามีอะไรไม่สบายใจเรื่องอนาคตที่คุณอยากรู้อยากถามถามได้เลยอย่าเก็บเอาไว้นะคะเพราะเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนที่จะต้องเคลียร์เรื่องแผนหรือว่าคุยเรื่องแผนอนาคตกันอีกรอบหนึ่งนะบางทีอ่ะอาจจะเตรียมกันมาตั้งนานแล้วแหละจดจดจ้องจ้องนะหรืออาจจะมีการเลื่อนคลาดเคลื่อนไปนะคะแต่ว่าในแต่ละเดือนการพูดคุยของคุณอ่ะมันก็จะยิ่งดีมากยิ่งขึ้นจะเห็นอนาคตชัดเจนนะคะในท้ายที่สุดสองถ้วยเออไม่เกินสองปีหรอกอาจารย์ซามีความรู้สึกว่าคุณน่าที่จะได้แต่งงานแล้วก็ลงเอยได้อยู่ด้วยกันนะคะเกี่ยวเนื่องกับการปรึกษาหารือเรื่องแพลนอนาคตนะคะ อะไรที่ไม่สบายใจอย่าลืมพูดคุยนะแปดดาบเตือนแล้วก็อืม เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุไฟราศีกันนะธาตุน้ำแล้วก็ธาตุดินพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ